สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาทายเพลงจากเสียง Siri กันนะคะ
รอเพื่อนๆด้วยนะ
แชร์ลิงก์ก่อนไหม
เดี๋ยวเราให้คนเข้ามาก่อนนะคะ
แชร์ก่อนแชร์ เล่นเกมนี่ต้องรอเพื่อนๆนิดนึง เห็นแต่ละคนน่ารักใช่
เขายังนะ
ไม่แชร์เหรอ
นี่ไงเนี่ยได้ละมาละ
ลง เออ
ต้องห้องไหนแบบไม่แค่นี้เลย
ไม่ ไม่ คนแรกใครอ่ะ
สงสัยเป็นเราอ่ะ
พ่อดูกันเองใช่สามคนสี่คนอยู่ในนี้
อุ้ย
ลืมบอก นะ
เริ่มเลยไหมสามคนแล้วหรือว่ารอก่อน
นี่ไงเพียนมาแล้วสวัสดีค่ะ
เรารอก่อน คนดูห้าแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงเลยนะคะ
ตอนกี่คนดี
ห้าแล้วเหรอ
หาแล้วหาแล้ว
ค่ะก็เราก็สี่แล้วนะเพียนอีกหนึ่งคน ทำไมมีเพียนเข้ามาดูคนเดียว
เปิดเลยเนาะ
คนแล้วหกคนแล้ว
เปิดเลยไหมหรือว่ารอก่อน
ไปรถ
เพลงแรกนะคะ
ฉันเสียน้ำตาให้เธอมากแค่ไหนทำได้เพียงแค่ทำใจความรักฉันหลุดลอยไปสุดสายตาโอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำดึงดั้นจะรักเธออยู่
เพลงอะไรอ่ะ โอ้ยดึงดัง
ดึงดัน
ทำไมพูดภาษาเอง
โอ้เปิดจะเก็ต
อันนี้รู้ไหม ทำไมคุณพี่แป้ง
โยโย่ทำไมไม่มาผมคะ
ทำไมมา ตรงนี้
ทายเพลงก่อนเนาะอีกรอบนะคะ
ทุกคนลองเมนมานะคะ
ฉันเสียน้ำตาให้เธอมากแค่ไหนทำได้เพียงแค่ทำใจความรักฉันหลุดลอยไปสุดสายตาโอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำดึงดั้นจะรักเธออยู่
ทุกคนว่าเพลงอะไรคะลอง
เพลงอะไร
เมนมาดู
จะมีคนทายถูกไหมเสียงแบบ มันไม่ได้อ่ะ
มันได้ยินไหมอ่ะในกล้องมันได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินได้ยิน
ในนั้นได้ยินไหม
จีหอย
จีหอยเลยไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่จีหอย
ใครบอกจีหอย
นกจันเจ้าใช่ไหม
อุ้ย
นกจันเจ้าไม่ใช่
นกจันเจ้าไม่ใช่
อุ้ยนกมีคนตอบถูก
เพียน
อุ้ยมีคนตอบถูกแล
แล้วค่
มีคน
้ว
ะ
ตอบถูกค่ะทุกคน
อะไรนี่เตางอยลุงพลก็มา
เพื่อนบอกว่าเต่างอยเวอร์ชันลุงพล
ใครพูดไม่หานะ
อิว
ไม่หานะ ผมขอไม่หน่อยรู้หรือเปล่า
เอ้า
เดี๋ยวเพลงที่สองนะคะ อ่ะ
มันแค่ทำน้ำตาให้ไหลแค่ร้องไห้ดังๆเท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการได้มีรถของเล่นที่เหมือนกับเพื่อนเขามีกัน ก็รู้พ่อทนไม่นานที่เห็นผมเสียใจ
ไม่ใช่กอดเสาเถียง
รถของเล่น
แล้วก็ไม่ใช่ฮักบ่าวเมียอะไรด้วย เพลงอะไรต่อค่ะต่ออีกรอบนะ
เอาอีกรอบนะคะ
อีกรอบนะคะ
มันแค่ทำน้ำตาให้ไหลแค่ร้องไห้ดังๆเท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการได้มีรถของเล่นที่เหมือนกับเพื่อนเขามีกัน ก็รู้พ่อทนไม่นานที่เห็นผมเสียใจ
ทายมาทายให้ถูกด้วยนะ
ใช่ใช่ตอบถูกได้อะไรคะ
ตอบถูกได้อะไรคะ
ได้ใจค่ะได้ใจไปเลย ได้ร่วมกิจกรรมเล่นกับเรานะคะ
ใช่แล้ว
ได้ความสนุกไงคะทุกคน
โอ้โห
อุ๊ยอย่าเพิ่งออกไปนะคะ
นก ไม่ได้อะไรเงินออกละ
อุ้ยแรงอ่ะ
เอา
ยัง
เพื่อนหนีหมดแล
นกเจ้าสิ
นก
้ว
บินเจอเจอ
เจ้า
อะไรอ่ะซีบินเจ้ยเจอนี้
เพื่อนเบื่อเรา
สงวนสิทธิ์ในชื่อเพลงด้วยนะ ทำไมมันเพลงนี้ทุกรอบ จุดจุดจุดแล้วรถของเล่นของลุงพล
อะไร
โอ้โห
คือคนที่ร้องอ่ะ
อ๋อ คือเพื่อน FC ลุงพลไงเพื่อน
เฉลยเลยไหมคะ
FC ลุงพล
FC ลุงพลเหรอ
น่าจะใช่
โอเคเดี๋ยวอีกเพลงเนาะ
เฉลยไหมเพื่อนยังไม่รู้เลยว่าเพลงอะไร
ยังไม่รู้เหรออีกรอบไหมแล้วทาย
อีกรอบนะ
อันนี้รอบสุดท้ายนะถ้าไม่รู้ก็จะบอกนะ
มันแค่ทำน้ำตาให้ไหลแค่ร้องไห้ดังๆเท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการได้มีรถของเล่นที่เหมือนกับเพื่อนเขามีกัน
มีคน
ก็รู้พ่อทนไม่นานที่เห็นผมเสียใจ
ขอไม่หน่อยอันนั้นมันในข่าวแล้วรถบัมก็ไม่มีด้วยในเพลง
รถบัมนี่น่าจะอยู่ตามงานกาชาดปะ
อย่าจับตัวผม
อ้าว
อย่าทำลายผมครับ
อมรินทร์หรอ อมรินทร์เหรอเพลงรถของเล่นนะคะอันนี้ไม่มีใครทายถูกเลยพอทายถูกก็บอกเป็นเวอร์ชันลุงพล
ไม่ใช่ลุงพลลุงพลร้องแต่เต่างอย
เพลงสุดท้ายจะยาวยาวนิดนึง
อันนี้ถึงแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่เพลงสุดท้าย ไหนล่ะ
เอาถูกแล้วนี่
ถูกเหรอ
ถูกค่ะแต่ว่าไม่ถูกเพราะบอกว่าเป็นเวอร์ชันของลุงพล
อ่ะถูก
นะคะ
ทายแบบไม่หวังให้ตัวเองถูกเหรอ แป๊บหนึ่งนะทำไมมันเป็นอย่างนี้
รถสิบล้อของลุงพล
ใครพูด
ใช่
แล้วสิบล้อหนักกว่ารถของเล่นอีกนะ
เพลงสุดท้ายอ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ
ไม่ใช่
ทำไมมันหลุดอ่ะ
อุ้ย ผิดผิดอะไรนี่คนไม่ใช่ทายยังไงก็ผิด
งอน
ใครพูด
โอเปิล
มีเข้างอนไปแล้วค่ะทุกคน
อันนี้ไม่ใช่อ่ะ
ทำไมมันขึ้น
ใช่ใช่ใช่มันเป็นไรไม่รู้ แพ้ได้ปะ เข้าดูได้ไหม แปลภาษา
ส่งเนื้อเพลง
โอ้โหแต่ละคนกด
โอเค
55กดหัวใจกันมาเต็มเลยขอบคุณค่ะ
โอเค เพลงสุดท้ายรอก่อนมันเป็นไรไม่รู้ แล้วกดอะไรอ่ะ
ไม่
ไม่ใช่เพลงเต่างอยนะห้ามทายอีก
ต่อค่ะต่อน้องส้มรอแป๊บนึงนะคะตอนนี้กำลังมีปัญหาทางเทคนิค
อื
FC ตัวยงเหรอ
ม
อุ้ยขอบคุณค่ะชอบชอบ
FC
ได้ไหม
ไม่ได้
ชอบ
โบมันไม่ขึ้น
หรือมันยาวๆไปหรือเปล่า
อ่ะ
นี่อะไรอันนี้คืออะไรนี่นี่
ได้ละได้ละ อันนี้เพลงสุดท้ายนะคะ
KCU
อุ้ยเนาะอุ้ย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 
TV.
ผิดภาษาเพื่อนผิดพลาดนิดหน่อย
อืม
รายการเลียวไลฟ์แบบเรียว
แค่เสี้ยวนาทีที่ไม่ห้ามใจปล่อยใจไปให้มันทำผิด ไม่เคยจะคิดว่ามันจะทำให้เรามีวันสุดท้ายผิดที่ฉันที่มันไม่รู้ตัวว่าตัวเองรักเธอซ้ำซาก
เพลงอะไรอ่ะ
และได้อย่างจริงใจเธอไปอย่างนั้น
ๆฮึ ใช่เหรือ
มันมีสองเพลง
เพลงอะไร
ทำไมเหมือนเนื้อผิด
เพลงอะไรอ่ะ
มันต้องอันนี้เป็นเท่าไหร่ไม่ใช่หรอ ใช่ไหม เนื้อเพลงก็ผิด
อุ้ย น้องส้มบอกว่าทำไมรีบจัง
แค่เสี้ยวนาทีที่ไม่ห้ามใจปล่อยใจไปให้มันทำผิด ไม่เคยจะคิดว่ามันจะทำให้เรามีวันสุดท้าย ผิดที่ฉันที่มันไม่รู้ตัวว่าตัวเองรักเธอเท่าไหร่ และได้อย่างจริงใจเธอไปอย่างนั้น
เพลงอะไร
เพลงอะไรอันนี้
มีใคร
อุ้ย
ลองเดามาดูนะคะว่าเพลงอะไร
คนเอามายังงงนะคะ
อ๋อ
อะไร
อุ้ยมีคนเครียดกันแล้วค่ะ
ในคอม ในคอมเมนต์อย่าเพิ่งตีกันนะคะ
เคลียร์กันหน่อยได้ไง ขอไม่เหรอใครไม่ให้ไม่ อันนี้รอบสุดท้ายนะคะ
อย่าทะเลาะกันนะคะ
อย่าทุบหลังกันนะคะอย่าทุบหลัง
เรื่องวันนั้นที่ฉันได้ทำพลาดไปเพราะฉันที่ทำให้เธอเสียใจ ถ้าได้ย้อนกลับไปอีกครั้งจะไม่ยอมให้เธอจากไป
เนี่ยจะท่อนฮุกแล้วเนี่ย มันมีคนทายถูกไหม
อืมยังไม่รู้เลยว่าใครทายถูกบ้างเขายังไม่รู้กันเลย
เพลงอะไรครับ
นั่งอยู่นี่เลยยังไม่รู้เลยว่าเพลงอะไร
ใช่เรายังไม่รู้
ดาวมี
ดาวหรือเปล่า
ไม่ใช่นะ
อันนั้นซิงเกิลไหมไทยไม่ใช่เหรอ
ใช่นะคะ ไม่รู้เลยค่ะน้องบีมบอกว่าไม่รู้เลย
อุ้ย
พี่เป้าว่าไงพี่เป้า
หรือเราจะเอาลองเปลี่ยนเพลงใหม่ไหม
เป็นเพลงไหนหาในนี้เลยเหรอ
หรือน้องแป้งเฉลยก่อนค่ะว่าเป็นเพลงอะไร
เปิ้ลมันไม่ตอบเหรอ
นั่นคือเพลงอะไรคะ เปิ้ลก็น่าจะไม่รู้ค่ะ
เปิ้ลตอบปะ เปิ้ลต้องรู้สิเปิ้ลเราเตรียมกันมาแล้วนี่ เราเตรียมกันมาแล้วนี่ว่าเพลงสุดท้ายต้องรู้
รอคอมเมนต์จากน้องออกสงสัยเขาไปเคลียร์กับน้องส้มอยู่
นะไม่อยู่
นี่ นี่ไงเขาทะเลาะกันอยู่ข้างบนอ่ะเราต้องเคลียร์กันหน่อยอ่ะเขาบอก
ไม่รู้อ่ะ
เฉลยเลยไหม
มันเฉลยเลยก็ได้ ว่าเพลงอะไรคะ
มันคือเพลงอะไรคะเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
คนเอามายังไม่รู้เป็นเพลงอันดูของป๊อปปองกูล
อ๋อ เดี๋ยวจะอีกเพลงนึงไหม
เพลงหนึ่งเพลงอะไรหาสดเหรอ
ทะเลสีดำไม่ใช่นะคะไม่ใช่เราเฉลยไปแล้วนะคะ
spoil เต็มที่มาก
ทำไม
ทะเลสีดำเหรอไม่ใช่
ลองอะไรก็ได้
เอาเพลงสุดท้ายเหรอ
เออเอาอีกอันหนึ่ง
อีกอันเหรอ
เอาเพลงอะไร
อันนี้ก็ได้
เนี่ยเดี๋ยว
เออ
มา
เคยฟังไหม
อืม
อันไหนอะ
เดี๋ยว อีกเพลงหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะฝากช่อง
อยากให้เธอได้เจอหนทางเดินใหม่อาจเจอใครดั่งใจเธอต้องการส่วนตัวฉันจะขอเป็นทางผ่านขอเป็นทางผ่านให้เธอก้าวเดินผ่านไปปะ
อันนี้คือต้องรู้แล้วนะคะ
ปบ ปบปบ
ปก
ไงมันไปไปไป
อยากให้เธอได้เจอหนทางเดินใหม่อาจเจอใครดั่งใจเธอต้องการส่วนตัวฉันจะขอเป็นทางผ่านขอเป็นทางผ่านให้เธอก้าวเดินผ่านไปปะโปะ
ปกปกไปปกโอเค
ทุกคนลองทายมาดูนะคะเพลงสุดท้ายแล้วเนาะ
เพลงนี้ก็คือมีอยู่ในเนื้อเพลงเลยนะคะ
ใช่ใช่คำใบ้ก็คือมีในเนื้อเพลงที่ เมื่อกี้เลยนะคะจังซี่มาตั้งถอย
ไม่ใช่นะคะ
วิได้ยินแต่เสียงหัวเราะดูสิล่ะดูสิล่ะ
อุ้ย
ไม่ได้นะ
เพลงอะไรเอ่ย อันนี้ไม่ใช่แล้ว พี่ส้มๆไม่ใช่แล้ว
เนี่ยบอกให้ฟังเพลงสากลบ้างเราอะ
อันนี้ก็ฟังเพลงอีสานนะคะ
ตั้งแต่อะไรนะดำยี่ไปเบิงกับอะไรนะแต่
น้องเจ้าทายมาสองรอบแล้วไม่โดนสักที
นั่นจำ
เดี๋ยว
สงสาร อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ
อยากให้เธอได้เจอหนทางเดินใหม่อาจเจอใครดั่งใจเธอต้องการส่วนตัวฉันจะขอเป็นทางผ่านขอเป็นทางผ่านให้เธอก้าวเดิน้ผ่านไปปะโปะ
นี่ มีคนตอบถูกแล ว
เพียรเก่งมาก
เก่งมากเลยค่ะ
ค่ะน้องเพชรเก่งมากเลยค่ะ
อันนี้ก็
วันนี้นะคะเราก็ขอปิดการไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>